กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างสัตว์ป่า ซึ่งเป็นกลุ่มสัตว์สี่เท้าที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน นำโดยราชสีห์ผู้เกรงขาม กับเหล่านก ซึ่งเป็นสัตว์ปีกที่ครองท้องฟ้า นำโดยพญาอินทรี ความขัดแย้งลุกลามจนกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่ สัตว์ทุกตัวต้องเลือกข้าง เพื่อต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์ ยกเว้นเพียงตัวเดียว คือค้างคาว หนึ่ง เมื่อฝ่ายสัตว์ป่าเป็นต่อ ในการรบครั้งแรก ฝ่ายสัตว์ป่าที่ทรงพลังสามารถบุกตะลุยจนเหล่านกต้องล่าถอย ค้างคาวเห็นดังนั้นจึงรีบคลานเข้าไปหาราชสีห์แล้วกราบทูลว่า ท่านเจ้าป่า โปรดรับข้าเข้าพวกด้วยเถิด ดูนี่สิ ข้ามีหู มีฟัน และหน้าตาก็เหมือนหนู ข้าคือสัตว์ป่าสี่เท้าเหมือนพวกท่าน ข้าไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเจ้านกพวกนั้นเลย ราชสีห์เห็นว่าค้างคาวมีลักษณะคล้ายหนูจริงๆ จึงยอมรับให้เข้าร่วมกองทัพ สอง เมื่อสถานการณ์พลิกผัน ต่อมาฝ่ายนกใช้ความได้เปรียบจากที่สูง บินโฉบลงมาโจมตีสัตว์ป่าจนเสียหลักและเริ่มเป็นฝ่ายชนะ ค้างคาวเห็นท่าไม่ดีจึงแอบบินหนีออกจากค่ายสัตว์ป่า แล้วตรงไปหาพญาอินทรีพร้อมกล่าวว่า ท่านผู้สูงส่ง ข้าขอสวามิภักดิ์ต่อท่าน ดูนี่สิ ข้ามีปีกบินได้เหมือนนก ข้าคือสัตว์ปีกเหมือนพวกท่าน ข้าไม่ใช่พวกสัตว์สี่เท้าที่เดินต้วมเตี้ยมอยู่บนพื้นหรอก พญาอินทรีเห็นว่าค้างคาวมีปีกและบินได้คล่องแคล่ว จึงรับเข้าเป็นพวกนก สาม ความจริงที่ถูกเปิดเผย ค้างคาวใช้วิธีเปลี่ยนข้างไปมาอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ทั้งฝ่ายสัตว์ป่าและฝ่ายนก ต่างก็เหนื่อยล้าจากสงคราม ผู้นำของทั้งสองฝ่ายจึงตกลงที่จะเจรจาสงบศึก และอยู่อาศัยร่วมกันอย่างสันติ ในงานเลี้ยงฉลองสันติภาพ ค้างคาวพยายามจะเข้าไปร่วมวงกับฝ่ายสัตว์ป่า แต่สัตว์ป่าจำได้ว่ามันเคยหนีไปอยู่กับพวกนก พอจะบินไปหาพวกนก พวกนกก็จำได้ว่ามันเคยไปอ้างว่าเป็นสัตว์สี่เท้า ทั้งราชสีห์และพญาอินทรีต่างถามค้างคาวว่า เจ้าคือใครกันแน่ เป็นนกหรือเป็นหนู ค้างคาวอึกอัก ตอบไม่ได้ เพราะความกะหล่อนของมันถูกเปิดเผยออกมาหมดแล้ว สัตว์ทุกตัวต่างพากันรังเกียจ และตะโกนด่าทอว่า เจ้าคนไม่มีศักดิ์ศรี เจ้ามันนกมีหู หนูมีปีก เลือกข้างเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้น ไปให้พ้นหน้าพวกเรา บทสรุป ค้างคาวถูกขับไล่ออกจากป่า ไม่สามารถเข้าพวกกับสัตว์สี่เท้า หรือสัตว์ปีกได้อีกเลย มันจึงต้องหลบไปอาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดมิดด้วยความอับอาย และจะกล้าออกมาหากินเฉพาะตอนกลางคืนที่ไม่มีใครมองเห็นเท่านั้น เพื่อไม่ต้องเผชิญหน้ากับใคร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์และจุดยืนที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญ ผู้ที่ตลบตะแหลงเพื่อหวังผลประโยชน์ไปวันๆ ในที่สุดจะไม่มีใครไว้วางใจ และต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว